สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมาเดินดูบรรยากาศหน้ารามซอยรามคำแหง 51/2 ถึงซอยรามคำแหง 41/1 นะครับ
ดูนะครับเริ่มจาก 51/2 นะครับ ปากซอยมีเซเว่นนะครับ ไปเลยครับ ร้านแม่อุบลพรนะครับสินค้าการเกษตรไทยนะครับ หอนกพิราบนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในรามนะครับ แกรู้ไหมว่านกพิราบมาจากไหนครับ
มาจากในรามครับ
ในรามนะครับ ธนาคารออมสินตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับปิดมานานแล้วนะครับ 51/1 นะครับ บรรยากาศในซอย 51/1 นะครับ มีร้านอาหารอยู่2ร้านนะครับ ทอดมันปลากาย ทอดมันรสเด็ดนะครับ เทพคลีนนิ่งท่าพระจันทร์ มีกระยาศาสตร์ขายด้วยนะครับ ร้านขายน้ำ เอฟแวร์ อันนี้ซอยอะไรครับ ซอย 51นะครับ ร้านพร 51
ครับ
จำหน่ายชุดนักศึกษาปลีกส่งนะครับ นิติพลคลินิกเวชกรรมนะครับ
จักรยานโฟโต้
ไม่ใช่จักรยานครับ
จักรวาลโฟโต้ดิจิตอลนะคะ
ครับ
สามหนุ่มชาวไทยครับ
สามหนุ่มชาไทยนะครับเกตี้เคยมารีวิวนะครับ ข้างในก็เป็นซอยราม 49/2 นะครับ มีขายชุดนักศึกษาด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับคาเฟ่อเมซอนนะครับ
ร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับ ตอนนี้ทางการให้คนนั่งข้างในได้แล้วนะครับ
ต่อไปนะครับ ร้านแสงชัยพาณิชย์นะครับ
ร้านแสงชัยพาณิชย์นะครับ พนักงานขายในร้านมีหน้าตาดีทุกคนเลยนะครับ อันนี้49/1นะครับ
ต่อไปนะคะ ร้าน ตุ๊กตา
ร้านตุ๊กตาคุณลีนะครับขายของเล่นนะครับ
ครับ
เสื้อผ้านะครับ โคบิ๊กครัวใต้นะครับ
แล้วก็
มีที่นั่งข้างในด้วยนะครับ
ไปนะครับร้าน
ร้านกาแฟ
อินทนินนะครับ
อินทนินนะครับ อ๋อชั้น2ก็มีด้วยนะครับชั้น 2
โอ้ ชั้นสองให้บริการด้วยนะครับสุดยอด
ร้านหนังสือบุ๊กรามนะครับ มีชุดครุยให้เช่าด้วยนะครับ
ร้านปูโรตีชาชักนะครับ
ร้านกูโรตีชาชักรามแหงครับ ชื่อกูนะครับ
ครับ
ถ้าพูดมาพูดว่าผมนี่นะครับ
ครับ
ผมดิฉันก็ได้นะครับ
ผมโรตีชาชักนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
นี่ซอยราม 49 นะครับ
ครับ
ข้างในซอยทะลุคลองได้นะครับ
เขาก่อสร้างอยู่นะครับ
แต่ก่อน <coughs> ตรงนี้เป็นวัฒนามาร์ทนะครับ ตอนนี้ก่อสร้างใหม่นะครับ
โอ้ เซเว่นนะครับ
อ๋อจะมีเซเว่นด้วยนะครับ ชื่ออาคารว่ารามสเตชันนะครับ อยู่ตรงข้ามมหาลัยพอดีนะครับตรงนี้ครับ อันนี้ซอยราม 47 นะครับ ตอนนี้กำลังจะสร้างเป็นคอนโดนะครับ คอนโดชื่อโมดิสราม
โมดิสลามนะครับ
สั่งจองได้นะครับ ไปติดต่อสอบถามด้านในนะครับ
โอ้ โน โน โน
อันนี้ก็ ร้านขายรองเท้านะครับ ชุดนักศึกษานะครับ ร้านขายเสื้อผ้าทั่วไปนะครับ ห้างทองตะวันนานะครับ
ร้านทองนะคะ
ธนาคารกรุงเทพ และขายเคสอุปกรณ์โทรศัพท์เสื้อผ้าก็มีนะครับ ร้านเสริมสวยออกัส ตรงนี้ก็มี
เข้าไปยาก
ข้าวไก่ย่างขายนะครับขายช่วงบ่ายๆเย็นนะครับ
ครับ ต่อไปนะครับ
ราคาเริ่มต้น29 บาทครับข้าวไก่ย่างนะครับ
ต่อไปนะครับซอยรามคำแหง 43/1 นะครับ
ครับหนึ่ง ปากซอยมีร้านขายผักนะครับร้านขายผักชื่อดังนะครับ เป็นตลาดย่อมๆเลยนะครับ แล้วก็มีร้านส้มตำด้วยนะครับนี่คือซอย 43/1 นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์โทรศัพท์เหมือนกันนะครับ ขายเสื้อผ้าชุดกีฬากางเกงวอร์มนะครับ
ต่อไปนะครับร้านงูคาเฟ่
นูคาเฟ่นะครับ ร้านกาแฟนะครับ
เราเคยไปถ่ายแล้วนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ
ร้านเสื้อผ้านะครับ
ฝาก
ตรงนี้ก็มี
ทางเดินเท้าครับ
กำลังก่อสร้างนะครับ
เขากำลังก่อสร้างนะครับก็เลย
ก่อสร้างอะไรครับ
ก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินครับ
ครับ
สถานีนะครับ
สถานีใหญ่ตรงโน้นนะครับเกตครับ สถานีใหญ่ตรงโน้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ทำทางผ่านลอดมาเนี่ยครับ
แล้วตรงนี้นะครับ
คนก็บอกทางนี้ได้นะครับ
ของก็รอดไปเลยนะครับ อลังการงานสร้างมากเลย
นี่ครับกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ
ตรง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 
ต่อไปก็เป็นซอยรามอะไรครับ
ซอยรามคำแหง 43 นั่นเอง
43 นะครับ มีเซเว่นปากซอยนะครับ มีร้านขายไก่ชื่อดังครับ ร้านกอไก่นะครับ ร้านส้มตำแซ่บนัวนะครับ แซ่บจริงๆเลยนะครับ ครับ43ครับ
ต่อไปนะคะ
ร้านทันตแพทย์ ร้านเสริมสวย
แล้วก็ร้านสเต็กและเบอร์เกอร์
ร้านสเต็กมาใหม่นะครับ พอสเต็กสเต็กแอนด์เบอร์เกอร์นะครับ
ต่อไปนะครับ เค้กไข่ไทยแลนด์นะครับ
ร้านเค้กไข่ไทยแลนด์นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ร้านข้าวแกงนะครับ ร้านขนมหวานนะครับ ตอนแรกเกตตี้บอกผู้ชมว่าจะจบที่ไหนครับ ซอยอะไรครับ
ซอยรามคำแหง 41/1
ถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วนะครับ
ปากซอยมีร้านผลไม้แล้วก็ร้านโนบิชานะครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศในซอยนะครับ แล้วก็มีร้านยำนะครับ ร้านยำแซ่บแสบปากนะครับ โอเคนะครับ
ครับ
เกตตี้ถึงแล้วนะครับ บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ